สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นแถมขนมกับ EP ใหม่กันนะครับสำหรับสิ่งที่เห็นตรงหน้านะครับ นั่นก็คือนิชชิน Noodle Cup นั่นเองนะฮะ นิชชินคืออะไร นิชชินก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตานิชชินนะครับ ซึ่งเป็น แบรนด์นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครเคยกินเนี่ยเส้นมันจะ เหนียวนุ่มมากนะครับ อันนี้คือไม่ได้โฆษณาเพราะว่าได้ตังค่าสปอนเซอร์อะไรนะครับ รู้สึกว่าชอบจากใจจริงนะครับ แต่มาวันนี้ไม่ได้มาแนะนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่า เวลา คนเราไม่มีตังค์นะฮะเราก็นึกถึงมันอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโฆษณาอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ คือนิชชินน่ะเขาร่วมกับแคมเปญอะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกท่านที่ยังไม่ทราบได้ทราบกัน แล้วก็ไปตามเก็บสะสมกันได้นะครับกับ Nissin X One Piece นั่นเองนะฮะ One Piece เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ในฐานะการ์ตูน best seller เกี่ยวกับโจรสลัดนะครับโกลดีโรเจอร์ นู่นนี่นั่นนะครับ ไปตามหา One Piece Two Piece หรือว่า Three Piece นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น นิชชินที่ร่วมกับตัว A Animation แถมสิ่งที่เรียกว่าสติกเกอร์ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ เห็นกันไหม สีดำๆนะครับ อันเนี้ยขายอยู่ใน 7-Eleven นะครับ ทุกท่านไปซื้อกันได้ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันร่วมแคมเปญแถมของเล่นเกี่ยวกับวันพีซอะไรหรือเปล่านะครับ ให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะ จะมี สีดำๆนะครับ เป็นซองนะครับ แปะอยู่หน้า นิชชินเลยนะฮะ มองดูก็รู้เลยว่ามันร่วมหรือไม่ร่วมนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันก็คือสติกเกอร์นะครับ ถ้าแกะออกมาแล้ว จะได้สติกเกอร์รูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวละครใน อาณาจักรโซนะครับ ในตอนเดสโรซานะครับ แล้วก็ มาถึงตอนบิ๊กมัมด้วยนะ จะมีคำว่าเครื่องทะเลแบบจัดเต็มพร้อมคำว่านิชชินให้ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ ขวามือทุกท่านจะเห็นนะ จะเป็นคำว่า E.O นะฮะ E.O น่าจะหมายถึง Eiichiro Oda ซึ่งเป็นนักเขียน ของเรื่อง One Piece นะครับ ส่วน TA นี่ก็ตัว A Animation แน่นอนอยู่แล้วนะครับ S เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะครับ แล้วก็จะมีแรงบอกนะครับ ด้านบนขวามือถ้าท่านเห็นนะครับ จะเป็นตัวรูปตัว B สีเขียวๆนะครับ คือทุกตัวละครจะมีแรงของตัวเองอยู่นะครับ ถ้าใคร เก็บได้นะครับ มันมีทั้งหมดเนี่ย 85 แบบ ถ้าใครเก็บได้เนี่ย ครบทุกแบบนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ว่า คนเรามันคงไม่ได้จะกินมาม่าตลอดเวลานะฮะ ยกเว้นว่าร้านขายอะไรอย่างเงี้ย แต่ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ สำหรับคนที่กินธรรมดา คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ใครที่เก็บ S rank ได้นะครับ จะเป็นแรงสูงสุดนะในจำนวนพวกนี้นะครับ 85 แบบ นำไปแลกนะครับ ทองคำ มูลค่า ตามโฆษณาบอกนี่เลยนะฮะ เป็นเหรียญของวันพีซนะครับ ใครเป็นแฟนคลับเนี่ย คงอยากจะได้กันอยู่แล้ว รองลงมาก็จะเป็นของเล่นของสะสมอื่นๆนะครับ ที่ อยากรู้ก็ไปอ่านเอาเองได้นะฮะ แค่จะขึ้นภาพไว้ให้โชว์นิดนึงนะฮะว่ามันคืออะไรบ้างนะฮะ อาจจะมีปากกากระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือรางวัลที่1นะฮะ ทองคำ รูปวันพีซนั่นเองนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ มี 85 แบบนะครับ ผมก็ลองซื้อมาแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ชอบสะสมสติกเกอร์เท่าไหร่ แต่เห็นเหรียญทองก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้า ใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน คำว่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ